สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ผมมาอยู่ในมาอยู่ในช่อง แซมอนนะครับ วันนี้ไอ้แซมอนปีนี้แซมอนปีระมิดนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นกับ คนต่างชาติกันนะครับ ผมจะสร้างบล็อกอันนี้นะครับ คนอาจจะรู้ผมจะสร้างบั๊กนะครับ ผมจะทำบั๊กใช้คำ M อืมทำไมวะ เฮ้ยอย่าอย่าเข้ามาใกล้กูดิ กดยังไงเนี่ย กดแล้วมันจะไม่เนียนใส่กัน ตอนเรากด ต้องสร้างเรียงแล้วมันแต่เกิน โยโยโย เตรียมทำอะไรของมึงนั่น อาจจะไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ขออภัยด้วยนะครับ เพราะมันไม่ตรงนะ เพื่อนมึงทำอะไรของมึงเนี่ย ไม่ทำนะแบบ ที่เรียกที่ เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ เจ็บเตือบ โอ้โหมึงดูเพื่อนทำ ออกก่อน มึงหยุดดิ เติมมึงหยุดดิ มาติดใส่ ก็ได้ก็เดินไม่ได้ เลยเพื่อนกูจะกูจะลงไม่ไหว วิธีจะลงก็คือลงอย่างนี้นี่นี่วิธีจะลง วิธีจะ วิธีจะไปก็จะต้อง ตรงนู้นลงนี่ไม่เป็นใช่ไหมเราก็แค่ทำอย่างนี้ อ่าจัดเลยเพื่อนไปเลยโอ้โห ไปไม่ได้ ติดพื้น ไปแล้วกัน อันมันมัน เรานี้ทำอะไรรู้ไหม ลอยเรือ เดินเล่นก็ได้อะ มาตรงนี้ กลับมาแล้วเดินมันเดินกลับมาก็ได้ มันเดินกลับมาก็ได้ เขี่ยออกจากแมปแล้วเรียบร้อย ไปออกจากแมป ผมขี่ออกจากแมปเป็นไงทุกคน นี่ดิ ก็ก็ได้นะคน เดินมาหาเขาจบจับจบจับตัว รับผมไหมถุงดำไม่มีใครอยู่ เดินจับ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  บล็อกเนี้ยบล็อกลงหนอืมบล็อกลงหน เอา ผลบอกกับสิหนูว่ามันใช้ไม่ได้ ไหนกูลองบล็อกเหล็กดูดิ บล็อกเหล็กกูเยอะดี บล็อกเหล็กเลยเยอะดี แค่นี้ยังไม่พอ มันบอกสูตรลับของรถเรือคันนี้นี่วะ สูตรลับเรือคันนี้ก็คืออะไรก็ไม่รู้แหละทุกคนมันเป็น ผมให้เพื่อนผมทำให้นะตอนนี้ มันยัง ระยะมันไม่เป็น ไม่ตรงก็ได้นะครับทุกคน ไปอยู่นะครับทุกคนก็ดีไปก็ไปดี ไม่ตรงกันก็ได้แต่ผมจะต้องเอาหัวให้มันตรงกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็เอาของที่เราเตรียมไว้หนึ่งชิ้นออกมา เกิดตักขึ้น ยังจำได้อยู่มึงดูมันโชว์แอคยังจำได้อยู่ เฮียแม่งรถถังบานาน่าโบ๊ท เดินเข้ามาพ่อมึงเหรอหืม คิดว่ามึงเก๋าเหรอ จริงก็มึงกูลอยลอยฟ้าไปไปหามึงได้นะ มึงเก๋านะอย่าคิดนะอย่าคิด มึงเก๋านะรถเก๋า เออรถมันไม่ใช่รถนี่หว่ามันคือ เครื่องบิน ไป ไปเลยลูกพ่อ อืม เดินไปไม่ได้ ก็ช่วยด้วยรถผมเดินไปไม่ได้ เด็ด The children sleeping sleep. Left behind you now. Charcoal man, charcoal man, the burn the waiter in the kitchen. When the winter is come up, he be be up the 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 turtle sleeping sleep. Be behind you now. เชี่ย วันนี้มันก็เชี่ย ตกแมปเลย Turtle sleeping sleep. ไม้มันจะทำได้นะครับทุกคน โอเคครับ ขอเพียงเท่านี้นะครับ ขี้เกียจลงต่อแล้วขี้เกียจ